ธุระละ ว่าจะกลับพรุ่งนี้เช้าเปลี่ยนใจ กลับเย็นนี้เลยดีกว่า ว่าจะไปกางเต็นท์นอน ซื้อขนมไปฝากแกด้วย ให้แม่ทำกับข้าวอร่อยๆให้กิน เดินทางครับอีกชั่วโมงกว่าๆเพื่อจะทันปักเต็นท์นอนเย็นนี้ชีวิตที่มีแต่การเดินทางเลยวันนี้เดินทางทั้งวันเลย อยากกลับบ้าน เผื่อเตรียมตัวไว้เผื่ออนาคตไม่มีใครเขา เอาแล้วเลี้ยงดูแล้ว <laughs> จะได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้ ตอนนี้ก็เหมือนอยู่คนเดียวแล้วครับเพราะไม่มีใครก็อยากคุยด้วย เดินทางต่อ จะทันไหมนอนี่6 โมงแล้ว กลับไปเดี๋ยวต้องปักเต็นท์อีกอะไรอีก มันจะก่อกองไฟทำกับข้าวคิดดี <laughs> มันจะทำได้หรือเปล่าอาจจะก่อกองไฟก็ได้แต่ซื้อกับข้าวมากินเอ้า รีบไป ใกล้ถึงบ้านแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเรามาถึงที่บ้านมืดตื้อแล้ว ทันก่อไฟพอดีคืนนี้นอนข้างนอกครับ ฝนตกก็ขยายเข้าไปบ้าน อยากได้บรรยากาศนี้มานานแล้วทันเสร็จก่อไฟ ก่อนนอนพอดีเลย นี่เต็นท์อยู่ด้านหลัง มีหลังคากันน้ำค้างอยู่ คืนนี้คงได้นอนแต่ถ้าฝนตกก็ต้องหนีเข้าบ้าน เดี๋ยวคืนนี้ก่อกองไฟไล่ยุงก่อน ก่อกองไฟก่อนช่วงหัวค่ำ ไล่ยุง ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบนี้อีกครั้ง ชอบ คืนนี้ไม่มีอะไรกิน <laughs> ยามกองไฟ ได้ความอุ่น ไล่ยุงด้วย สักพักก็คงจะนอนละเต็นท์ง่ายๆแล้วก็มีกันน้ำ ในคืนนี้ก็นอนนี่แหละ ใช้ชีวิตง่ายๆมีแสงไฟ ให้ได้ แก้เหงาหน่อย <laughs> คืนนี้คนเดียวครับ ที่บ้านนี่แหละเอามานอนข้างนอก นี่ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมานอน เมื่อคืนก็ฝนไปตก หลับสบายหน่อย เรียกว่า มองเห็นวิวได้รอบทิศทางเลย ก็สดชื่นเปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบนึง ตื่นมาแล้วก็มองออกไปเห็นท้องฟ้า เดี๋ยวไปหาโอวัลตินร้อนๆกินดีกว่า จะติดใจซะแล้วสิ <laughs> ยามเช้า ของคนชุมชนบ้านคลอง19ได้อยู่เช้านี้ เมื่อคืนนอนรอด อากาศดีฝนไม่ตกท้องฟ้าแจ่มใส สบายเช้านี้สดชื่นบรรยากาศยามเช้า ก็สดชื่น ท้องฟ้าแจ่มใสมาก เดี๋ยวคราวหน้ามานอนใหม่เจ้าก็สึกชอบซะละ นี่พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ ฝนตกช่วงนี้ก็เลยทำให้หญ้า และต้นไม้แตก ออกยอดออกกิ่งใหม่ ดีแล้ว ดูสดชื่นดี บรรยากาศเช้านี้ที่บ้านต่างจังหวัด ของพ่อแม่ มีอะไรกินบ้าง โอ้นี่เป็นไงครับข้าวต้มมัด ที่มาก็ทำเมื่อคืนนี้ แมวไม่ได้ช่วยอะไรเลย น่ากินไหมล่ะข้าวต้มมัดนี่ มาเขานั่งทำเมื่อคืน ในเช้านี้ก็ต้องเอากลับไปกินแล้วก็ไปฝากเพื่อนๆหน่อยแรกเรากินอาหารเช้าแล้ว กินไปเยอะๆมันเป็นร้อนๆกับข้าวต้มมัด ที่มาเขาทำเมื่อคืน แก้รองท้องไปก่อน ดูได้เป็นยังไงบ้าง โอ้ น่ากินจัง ในบ่อก็มีน้ำเพิ่มขึ้น ป่าก็เอาวัชพืชขึ้น ทำให้บัว เติบโตสวยงาม หน้าแล้งแห้งน่าดูเลย สบาย หาอะไรกินตอนเช้าไปก่อนลองท้อง ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ดีเหมือนกัน ได้กลับมานอนเต็นท์ที่บ้าน เตรียมตัวไว้ เพื่ออนาคต ไม่มีอะไรที่แน่นอน